ระวังนะพี่ ศพที่สอง ไม่เอานะ
ปากมึงเนี่ยนะ เขาไม่ให้ทักไม่ให้พูด มึงไม่รู้ไงวะ
โทษทีพี่ ว่าแต่พี่ขวัญแกจะกล้าขึ้นเล่นปะเนี่ย
นี่ พี่ขวัญเนี่ย แกมืออาชีพอยู่แล้วเว้ยไม่เรื่องมากหรอกว่าแต่มึงเหอะ ฮะ เปลี่ยนตะขอสลิงยัง
เรียบร้อยพี่แต่เออ สลิงเส้นเดิมนะ เฮ้ย
นี่อะไรพี่ เปล่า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  สะดุดเฉยๆเว้ย
เชี่ยเฮ้ย เฮ้ย
เอา ตกใจอะไรกันคะพี่ปาเองค่ะ
โอ้ป้า จะขยันอะไรนักหนาเนี่ยของเช็คกันไม่เสร็จเลยตอนเย็นหรือพรุ่งนี้เช้าก็ขึ้นมาทำก็ได้มั้ง
โอ้ย จริงๆป้าก็ไม่ได้จะขึ้นมาปัดฝุ่นอะไรหรอกค่ะแค่ถือมาเป็น prop เฉยๆแต่ป้าต้องรู้ทุกตำแหน่งเผื่อเที่ยวนี้มีใครแสดงไม่ได้อีกป้าจะได้เสียบได้เลยทันที
เดี๋ยวผมขึ้นไปดูนะ เห็นไหม พอป้าเลยพี่คีตกใจอ่ะมันก็เป็นผีแข็งอ่ะ
อุ๊ย เป็นอะไรไปคะคุณคี หน้าซีดเชียว นี่ป้าเองค่ะ ไม่ใช่ผีที่ไหน หรือว่า คุณคี เห็นอะไรจริงๆเหรอคะ อุ้ย
เห็นอะไรที่ไหนแล้วครับป้า ผมก็ตกใจป้านั่นแหละ ทีหลังป้าอย่ามาเงียบๆแบบนี้อีกนะครับ
ขวัญอ่อนซะจริง โอเค เอาล่ะ ติดสลิงตรงนี้ ปล่อยตรงนี้ ก็ top light ยิงมาที่ mark สองนี่ โอเคจำได้จำได้จำได้ แล้วก็ เวรกรรมที่เจ้าก่อ ผู้คนที่เจ้าเข็นฆ่า บัดนี้ ถึงเวลาที่ทุกอย่างจะย้อนกลับไปหาเจ้าแล้ว หากแม้นว่าความเป็นมนุษย์ยังหลงเหลืออยู่ในตัวเจ้าบ้าง จงเร่งปล่อยวางมันเสีย ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เมธิยา
พุทโธพุทโธพุทโธ โอเคหายใจไว้ ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ใช่เรื่องจริงใจเย็น ใจเย็น หายใจไว้ โอเค เฮ้ย ไปไหนกันหมดแล้ววะ ไอ้ ไอ้อ๊อฟไอ้ส้ม จริงใจ ไอ้ขุน ไอ้เชี่ย
ฆาตกรรม เดอะมิวสิคัล ทุกคืนวันจันทร์อังคาร ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที